ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมาก
กระเป๋า Dior ใบเล็กจากช็อปไทยมา เปรี้ยวจะมา unbox หายากมากๆนะคะ รอ waiting list เนี่ย ไว้เป็นแบบบางคนก็ สาม เดือน
ราคาขึ้นอีกแล้วจ้า หนึ่งสองสามชาดา
Hello Unbox
ฮัลโหลเพื่อนๆตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้นะคะ จริงๆก็ตั้งแต่สามสี่วันที่แล้วเปรี้ยวอะสั่งกระเป๋า Dior ใบเล็กจากช็อปไทยมานะคะเพื่อนๆก็ได้ เอส เอ คุณเอมมี่เอมมี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ เป็นการสั่งจากช็อปไทยครั้งแรกแล้วก็เป็นการสั่งออนไลน์เพราะว่าจริงๆอะวันเนี้ยตอนแรกจะไปเอาที่ช็อปแต่ว่าติดงานนะคะสองวันเลยทั้งเสาร์อาทิตย์ติดงานไม่ได้ไปก็เลยรบกวนคุณเอมมี่ส่ง Messenger มาให้น่ารักมากตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้วันนี้แล้วนะสามทุ่ม Messenger โทรมาบอกว่าถึงข้างล่างคอนโดแล้วเดี๋ยวเปรี้ยวจะไปเอาของกันนะคะตื่นเต้นมาก
คือส่ง Messenger มาถุงค่อนข้างยับเยินมากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ PimcPimc Diary อีกแล้วจ้า และคลิปนี้นะคะเพื่อนๆพิเศษมากๆเลยก็คือ เปรี้ยวจะมา unbox กระเป๋าซึ่งเป็นนี่เลย เก็บสะสมน้องดาวนะคะ จะเป็นกระเป๋า Dior ใบแรกนะคะ ที่เปรี้ยวซื้อจากช็อปไทยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะคะว่ารุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นอะไรนะคะ
แต่ครั้งนี้เนื่องจากช่วงนี้แบบงานยุ่งมากนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยเปรี้ยวก็เลยโดนป้ายยามาอีกทีหนึ่งจากกลุ่มตัวแม่ ซึ่งรุ่นเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบหายากมากๆนะคะ บางคนก็คือลงชื่อรอ waiting list เนี่ยไว้เป็นแบบบางคนก็ สาม เดือน บางคนก็ สอง เดือนอย่างเร็ว บางคนก็คือ หนึ่ง เดือน แต่วันนี้เปรี้ยวลงชื่อรอ แต่ว่าโอนเงินแบบเต็มจำนวนนะคะ แค่ สาม วัน เออเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้นะคะ เพราะตอนนี้ราคา resale ของน้องเขาก็คือบวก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 ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกอะเปรี้ยวอะดูไว้ตั้งแต่ก่อนอันนี้ประมาณเดือนถึง สอง เดือน ราคาก็คือถูกกว่านี้ประมาณ หนึ่งพัน บาท พอมาดูอีกทีนึง ราคาขึ้นอีกแล้วจ้า ก็เลยโอเค เราต้องเก็บไว้แล้วแหละเนาะอยากได้มาตั้งนานแล้วแอบส่องแอบดูมาตั้งนาน ซึ่งอันนี้เปรี้ยวก็คือซื้อออนไลน์นะคะ ได้ เอส เอ ได้ Contact เอส เอ มาจากในกลุ่มตัวแม่ป้ายยา ซึ่งกลุ่มนี้ป้ายยาเก่งมากนะคะ ได้ Contact เอส เอ มาก็เลยลองทักไปหาก็คือเป็นคุณเอมี่นะคะ น่ารักมากนะคะ ตอบแชทไวด้วย แล้วก็หาของให้เราอย่างรวดเร็วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเปรี้ยวได้รุ่นไหนมา แล้วน้องเขาจะน่ารักขนาดไหน ดาวดวงแรกของฉัน แกะพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ เพิ่งได้มาเลยนะคะ อันดับแรกก็แกะน้องดาวออกก่อนเลยนะคะ มาดู detail ของน้องดาวก่อนนะคะ มันก็จะเป็นเป็นโลหะนะคะ สีทองแบบนี้ ก็จะมีปั๊ม Dior นะคะ นี่ปั๊ม Dior แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโบนะคะ อีกเขาก็จะติดสติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ Dior แกะพร้อมกันเลยจ้า แกะสติกเกอร์ออกมา มาดูว่าจะมีอะไรในถุงนี้ให้เราบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชาดา หุยน่ารักมาก นี่นะคะก็จะมาเป็นกล่องแบบผูกโบมาให้อย่างน่ารักเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จคือถ้าเราออกช็อปเราก็จะได้ใบเสร็จแบบนี้มาด้วยนะคะ นี่ รูปลักษณ์ใบเสร็จก็จะเป็นแบบช็อปเป็นรูปช็อป Dior ของเขานะคะ เปิดมาก็จะเป็นนี่เลยใบเสร็จนะคะ ก็จะเขียน อ่ะ เป็นใบเสร็จด้านหน้าก็เป็น Dior ซึ่งในใบเสร็จนี่นะคะ เขาก็จะเขียนนี่เลย เราออกจากช็อปไหนก็คือได้มาจากช็อปไอคอนสยามนะคะ ซื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ นี่มีชื่อเราด้วยนะจ๊ะ พิมพ์ชนกนะคะช็อปไอคอนสยาม ราคาตอนที่เปรี้ยวได้มานะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท อย่างที่บอกไปก่อนนั้นนี้ประมาณเดือน สอง เดือนเปิดดูในเว็บนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ รุ่นนี้ แต่ว่าพอถึงเวลาที่เราจะแบบว่ามัวแต่มองมัวแต่จ้องไม่กดสักทีไม่สั่งสักทีน้องก็ขึ้นราคามาอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูที่ตัวกล่องของน้องเขากันนะคะ ลักษณะ detail ของกล่องเขาก็จะเป็นนี่เลย เป็นแบบเหมือนหนังนะคะเพื่อนๆ นี่ detail เนี่ยเหมือนเป็นหนังนะคะ ในส่วนของโบ โบตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มทองนะคะ โบก็จะเป็นสีทองแบบนี้ อุ้ยเลิศมาก ใบแรกประทับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ ชึบ แล้วจะมัดคืนยังไงก่อน มัดมูแบบนี้ไม่เป็น นี่นะคะ ให้ดูโบ ก็จะเป็นริบบิ้นผ้าแล้วแบบเขาแบบปั๊มทอง
แล้วก็อาจจะแบบเอามาคาดผมแบบนี้ก็ได้ หรือผูกเป็นโบโบแบบสมมติเรารวบหางมาก็จะเอามาใช้ผูกเป็นโบนะคะ ซึ่งอันนี้ที่เขามัดในกล่องมาเขาให้ยาวนะคะ เพื่อนๆก็ตัดเป็นสองเส้นยังได้เลยนะคะ
อ่า อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะสำหรับริบบิ้น ต่อไปเรามาดู ตื่นเต้น เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูพร้อมกันเลยนะคะ จะเป็นรุ่นไหน หนึ่ง สอง สาม ชื่อ <laughs> โอ้ย ก็คือเปิดออกมาก็จะเป็นนี่เลยสติกเกอร์นะคะ เขาก็จะแพ็คมาอย่างดีเนาะ เดี๋ยวดูซิจะสามารถแบบเปิดแบบมือเดียว เราแบบค่อยๆแกะนะคะ นี่ น้องก็จะอยู่ในถุงผ้าอีกทีนึง โอ้ยมือสั่นแล้วเพื่อนๆ ข้างในก็นี่นะคะ ก็จะใส่แบบ ใส่แบบกระดาษ แพ็คไว้อย่างดีเลยนะคะ อ่ะ มาดูที่ถุงผ้า ถุงผ้าของเขาก็จะ มีการสกรีนคำว่า Dior สีทองแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไปดูน้องพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ชาดา นี่เลยนะคะ น้องเขาก็คือ จะเป็น Dior Saddle Card Holder นะคะ ก็จะมาพร้อมการ์ด Dior แบบนี้เลยนะคะ การ์ดหนึ่งใบ นี่นะคะ อ่ะ ให้ดู detail หุยสวยมาก อยากได้มาตั้งนานแล้ว นี่นะคะ อ่ะ แกะออกก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมแป๊กนะคะ กระดุมตรงนี้น้องเขาก็จะเป็นกระดุมแป๊กแบบ ตัวเดียว นี่เลย ซึ่งรุ่นนี้เขาเคลมว่ามี อ่า เราสามารถใส่บัตรได้ถึง ยี่สิบ ใบนะคะ อ่ะ อุปกรณ์ที่อยู่ข้างในเขาก็จะยัดตรงนี้มาให้ ตรงนี้มาให้นะคะ ด้านหน้า อ่ะ ด้านหน้าของคุณน้องเขานะคะ ก็จะมีสามารถใส่บัตรได้หนึ่งช่องแบบนี้ เนี่ย นี่นะคะ แล้วก็ดึงออกมา ด้านใน อ่ะ มีอันนี้ให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการ์ดเล็กๆนะคะ นี่มาให้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แล้วก็ด้านในมาดูที่ด้านในของเขานะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีการปั๊มคำว่า Christian Dior Paris นะคะ เป็นสีทองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ด้านในก็จะมีช่องสำหรับเสียบบัตรช่องเล็กๆ ตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งช่อง นี่ให้ดูด้านใน นี่เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็สามารถเสียบบัตรสมมุติเราไปเติมน้ำมันหรือไปเซเว่นนะคะ เรายังไม่ได้เก็บบิลเก็บอะไร เราสามารถตรงนี้เสียบบิลได้หรือว่าเสียบเป็นบัตรที่เราใช้บ่อยๆได้นะคะ แล้วตัวนี้ signature ของ Saddle ของเขาตัวดี ซึ่งสีทองเป็นสีทองที่ถูกต้องนะคะเพื่อนๆ เป็นสีทองแบบว่าวินเทจเนาะ ออกทองไม่ได้แบบทองจ๋า ทองกำลังสวย แล้วดูลาย เนื่องจากอันนี้เป็นผ้า canvas นะคะ ก็จะเป็น ลาย Dior แบบตะโกนออกมาดังๆว่าฉันคือ Dior นะคะ อุ้ยน่ารักมาก อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าคุณน้องเขาใบนี้นะคะ จะสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่เอาบัตรนี่แหละมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่ะ อันนี้บัตรที่พี่เอามาก็ประมาณ สิบห้าใบนะคะ สิบห้าใบ ใส่ลงไป อ่ะ ลองใส่บัตรลงไป
ใส่บัตรลงไปซิ สิบห้าใบ อ่ะเราใส่บัตรสิบห้าใบลงไป พื้นที่ก็ยังเหลือนะคะ เหลืออีกเยอะด้วย นี่ ใส่บัตรลงไปสิบห้าใบประมาณสิบห้าใบ พื้นที่ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเปรี้ยวจะลองเสียบบัตรที่ช่องเสียบบัตรด้านหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เสียบลงไปอ่าบัตรก็จะโผล่ออกมานิดนึงประมาณนี้เหมาะสำหรับเวลาที่เราจะหยิบออกมาใช้นะคะเพื่อนๆอ่ะแล้วช่องด้านหลังบ้างล่ะเป็นยังไง เสียบไป ชึบเอ้ยเสียบง่าย ดึงก็ง่ายเหมือนกันนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองใส่ตังบางคนเอ๊ะใส่ตังได้ไหมต้องใส่แบบไหนแบบพับหรือแบบว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเปรี้ยวลองใส่ตังลงไปนะคะ เดี๋ยวจะใส่ตังแบบแบบพับครึ่งก่อนเนาะ ใส่ตังแบบพับครึ่งอ่ะลองใส่แนวแบบแนวตั้งดูดูบ้างนะ ใส่ตังแบบพับครึ่งนะคะ ใส่ได้ไหมนี่ ใส่แบบพับครึ่ง อ่ะอ่ะพอเราใส่ตังแบบพับครึ่งลงไปก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ อ่ะลองปิดดูซิ ปิดได้ปกติปิดได้อย่างง่ายดายนะคะ นี่ ด้านข้าง ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ ด้านท้ายอ่ะ เราเปิดออกมาซิตังเราอ่ะตังแบงค์อาจจะงอนิดนึงแต่แค่นิดเดียวนิดเดียวแล้วถ้าเราลองใส่อีกแบบนึงล่ะใส่แบบนี้ลงไป นี่นะคะ ใส่แบบ ชึบลงไป อ่ะมันก็จะโผล่ประมาณนี้นะคะโผล่ประมาณนี้แล้วก็ปิดลงไป หรือว่าเราอาจจะใส่ยังไงโดยวิธีการพับแบงค์ สองทบเราพับครึ่งแบบนี้ถูกแล้วถูกแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วนะคะพับครึ่งแล้วก็พับครึ่งอีกแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้ก็คือ สะดวกสบายเลยแค่นี้เองนะคะอ่ะคราวนี้อ่ะเมื่อสักครู่นี้ลืมลืมพูดไปนะคะในส่วนของ detail ของกระดุมของน้องเขาตรงนี้นะคะ กระดุมเม็ดเล็กตรงนี้เห็นไหมเอ่ยก็จะมีการปั๊ม คำว่า Dior ลงไปนะคะปั๊ม Dior ลงไปสอง สองที่สองจุดนะคะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ โดยรวมก็คือน้องเขาอะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาแนะนำอีกอันนึงอันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บแค่ในกระเป๋าของเราเราเอาออกมาโชว์ได้เป็นอ c เซสซอรี่ได้นะคะก็คือเราก็จะใส่เป็นสายคล้องอันนี้เปรี้ยวไปซื้อเพิ่มมาแล้วก็ไปซื้อแบบว่าที่สำหรับใส่สายแบบนี้มาได้มาจากในแอปสีส้มนะคะ แอปสีส้มราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเขาก็จะเป็นแบบกำมะหยี่แบบนี้นะคะแล้วก็มีที่คล้องสายให้เราแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่พร้อมๆกันเลยนะคะ เราก็จะใส่ใส่ง่ายใส่ลงไปในช่องนี้เลยนะคะช่องเสียบบัตรตรงนี้เราก็ใส่น้องเขาเข้าไป นี่ เขาก็จะมีแบบหลายรุ่นนะที่เสียบกระเป๋าอันเนี้ยนะ เขาก็ดีไซน์ออกมาแบบสำหรับพวกเราที่อยากจะ ซื้อสายเพิ่มมาใส่เป็น accessory นะคะ อันนี้ที่ซื้อมาก็จะเป็นไซส์ เอส เอส นะคะ นี่น้องเขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาสายที่เราซื้อมาแต่อันนี้เป็นสายที่เอามาจากกระเป๋าก่อนสายที่สั่งซื้อมาสีทองไหนของยังไม่ถึงนะคะ นี่เลย เราก็เอามาคล้องใส่กับคุณน้องเขาแบบนี้ เราก็จะได้เป็น accessory นะคะ กระเป๋าสามารถสะพายได้ น่ารักน่ารักเลยนะคะ นี่สะพายแบบสะพายข้างน่ารักน่ารักแบบนี้เลย น่ารักมาก นี่นะคะเพื่อนๆสำหรับ Dior ใบแรกของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาวัดให้ดูว่าน้องเขาเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะคะ อ่ะสำหรับ ในด้านยาวเนาะ ด้านยาวของเขาจะอยู่ที่ วัดจากฐานแล้วกันเนาะ อยู่ที่ สี่จุดสอง นิ้วนะคะ ประมาณ สี่จุดสอง นิ้ว นี่แบบนี้ ส่วนแนว กว้าง กว้างก็จะอยู่ที่ สาม นิ้วนะคะ กว้าง สาม นิ้ว แล้วก็ความหนาของน้องเขานะคะ หลังจากที่ เราใส่บัตรเข้าไปแล้ว ก็ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ นี่ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ โอเค อันนี้ก็จะมา unbox ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันแล้วนะคะว่าน้องเขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ควรค่าแก่การเก็บควรค่าแก่การตำมากๆ เพราะน่ารักจริงๆนะคะ ใช้ได้เป็นทั้ง accessory หรือเป็นกระเป๋าตังก็ตอบโจทย์มากๆ น่ารักมาก สำหรับคลิป Unbox นะคะ Dior Saddle Card Holder ของเปรี้ยวในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเปรี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยเพื่อนๆอยากให้เปรี้ยวทำคลิปอะไรนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยว ทำได้ก็จะจัดให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า